สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้โยจังทำอะไรจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำไอศครีมมะม่วงนะคะ แต่เราไปหาวัตถุดิบกัน ไปเลย ไป นี่นะคะ เราก็จะมาหาวัตถุดิบกันนะคะ แต่ว่าเราเจอวัตถุสุกแล้วค่ะ ไม่ใช่วัตถุดิบ นี่ มะม่วง เหลืองเลย จัดไปหนึ่ง โอ้โห นี่มาหาวัตถุดิบกลางสายฝนเลยนะ ฝนกำลังตก อเยาะแยะเลยนะ นี่ได้อีกลูกอะ จริงมันก็แบบหาแบบสุกมากๆไม่ค่อยมีนะ มีอีกไหม ว้าย ได้ยินเหมือนเสียงฟ้าร้องเลย หุยนี่ ข้างล่างก็มี มดด้วย มีเจ้าถิ่น ไม่ดี ดีดมดออกไป ปิ้ว <laughs> มดแดงแฝงพวงมะม่วง ฉันจะเอาลูกนี้3ลูกแล้ว พอยัง เดี๋ยวขอเดินดูก่อนว่ามีอีกไหม ได้มาแล้ว3ลูก เจอแต่วัตถุดิบวัตถุสุก ยังไม่ค่อยเจอตอนนี้ เพื่อ ไอติมมะม่วงของเรานะคะ ถึงกับเดินตากสายฝนมาเลยนะเนี่ย อู้อันนี้ก็ เหมือนจะเหลืองๆอุ้ยลูกนี้น่ากินมากเลยอ่ะ มันแบบ เอา คือถ้ามันยังไม่สุกมากก็กินเล่นก็อร่อยอย่างเงี้ย <laughs> เอาหมด ตอนนี้โยจังเอาหมด ลูกมันใหญ่ น่ากิน เนี่ยเสียดายมากเลยอะมะม่วงร่วงอีเล็กเคขะเต็มเลย เหลืองๆพอดีเห็นเพื่อนๆในช่อง YouTube เขาทำไอติมมะม่วงกันก็เลย เฮ้ย ลองมั่งก็ดีเหมือนกันนะ ไหนๆเราก็มีมะม่วงไม่ต้องซื้อต้องหาแล้วเนาะ ซื้อแค่นมสด สัก กล่องหนึ่ง นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่เหลืองอ้อยลอยเหลืองอ้อยลอย เออ อย่างนี้ทำไอติมมะม่วงได้ เหลืองนี่นี่ เพื่อนๆดู โอ้อุ้ยเจออีกลูกแล้ว มันไปแอบซ่อนตัวอยู่ข้างในอ่ะ <laughs> เราได้แล้วมะม่วงสุกไว้ทำ ไอติมมะม่วง เว้ยมีมดแดงด้วยไอ้ อย่ามากัดฉันนะ โอเค ไปดูการทำกัน นี่ก็เดินหาเก็บไปเรื่อยๆ ก็ได้มาประมาณนี้นะจ๊ะ แต่ก็คงจะไม่ได้ทำทั้งหมด อาจจะกินเล่นไปด้วย เพราะโยเป็นคนชอบกินมะม่วงสุกเหมือนกันนะ ก็อาจจะทำสัก 4-5 ลูกอะไรประมาณนี้เนาะ ลองทดลองทำไอติมดูนะ สัก5ลูกก็ได้กันนมสด1กล่อง เราจะไปลองดูว่ามันจะได้ประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ ไอศครีมมะม่วงของโยจัง นี่นะคะ เราก็จะมาจัดเตรียมนะคะ อันนี้โยก็เลือกมะม่วง มาประมาณนี้เนาะ แต่ก็จะมาลองปอกดูนะ ว่าลูกไหนมันดีไม่ดีนะคะ ถ้าลูกไหนไม่ดีก็จะทิ้งไปนะจ๊ะ ก็มีมีด มีส้อม มีเอาไว้บี้บี้มะม่วงค่ะ น้ำไว้ล้างมือล้างมะม่วงนะ แล้วก็เดี๋ยวมะม่วงที่เราปอกเราก็จะมาใส่ในกระมังนี้นะจ๊ะ โอเค ไปทำกันเลยดีกว่า ประมาณนี้เนาะโอเค สมมุติว่าเราปอกได้เยอะแล้ว เราก็จะมาคอยบี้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  น้องเบนบี้ไม่โดนสักอันเลยอะบี้แล้วมันไม่ออก ก็ให้กดลงไปให้มันออกตามรูอะไร พอเราปอกมะม่วงได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมา ยียียีบี้บี้มะม่วงนะ ให้มันเละๆอย่างนี้นะคะ ทำให้มันเละๆเลย ยิ่งเละยิ่งดีค่ะ อันนี้เราจะทำแบบว่าสูตรที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราจะแบบยีให้มันเละๆๆเลยนะ โอเค ไปเรื่อยๆ นี่ก็ใช้มะม่วงไปประมาณ 1 2 3 4 5 5 ลูก ใช้มะม่วงประมาณ 5 ลูกนะจ๊ะ โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปว่าเราต้องใส่อะไรไปอีกนะจ๊ะ ความเละเทะของเรา <laughs> ใช้มะม่วงไป5ลูก เหลือ3ลูกไว้กินเล่น เริ่มเละแล้ว เริ่มเละแล้ว เสียดายข้างๆไงก็เลยเอาข้างๆเพิ่มมาอีกหน่อย จะได้แบบได้ไอติมเยอะๆหน่อย อ่ะ เมื่อเราตี มะม่วงจนได้ที่แล้วนะคะก็ทีนี้โยจังก็จะใช้ นมรสหวานนะคะเพราะว่าโยจังเป็นคนชอบหวานแล้วก็ใช้มะม่วงตั้ง5ลูกก็เลยเอาเลย1กล่องนะเราจะมาแกะกัน เยาๆก่อน เดี๋ยวเราแป๊บนึง นี่ก็จะคมมากนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาเทใส่ไปเลยนะคะ ไม่รู้แหละกินได้ก็กิน <laughs> จะบอกว่าจริงๆโยจังทำผิดวิธีนะ จำผิดสูตรจริงๆค่ะต้องแบบปอกเสร็จเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน แล้วค่อยมาบี้นะคะแต่ว่าไหนๆมันก็ผิดไปแล้วเราก็เลย ผิดสูตรไปแล้วเราก็เลยอ่ะลองทำสไตล์ของเราดูบ้างเนอะเผื่อมันจะ work ไม่รู้ว่าจะ work หรือไม่ work เดี๋ยวรอแช่ตู้เย็นเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกันอุ้ยแต่มันดูสวยขึ้นนะดูเนียนขึ้นนะเห็นไหม ถึงเราไม่ใช้เครื่องปั่นนะเราก็แบบ เดี๋ยว โยจังก็จะเอาใส่ไว้ในกล่อง พลาสติกนะคะแล้วก็เอาไปแช่ช่อง freeze ไว้เนาะ แล้วก็พอมันเริ่มเซ็ตตัวแข็งๆขึ้นมาหน่อยโยจังก็จะมาคนๆอีกทีนึงนะคะ คนสัก2รอบอะคนแล้วก็ไปแช่แล้วก็เอาออกมาคนอีกเพื่อให้มันแบบว่า เนียนเนียนขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะเพราะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบ เส้นใยอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไป ทีนี้พอเรา เอามาแช่ช่องฟรีซให้มันเซ็ตตัวนะคะ พอมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ยค่ะเราก็ จะมาบี้บี้ บี้บี้อีกทีหนึ่ง ให้น้ำแข็งมันเหมือนกับว่าละลายตัวนะคะ บี้บี้กันไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปประมาณ2รอบ 2-3 รอบก็ได้ค่ะ จะได้เนื้อมันจะได้เนียนขึ้นนะคะได้ละเอียดเนียนขึ้นเนาะอันนี้โยถ่ายตอนมืดๆแล้วนะมันก็อาจจะแบบ ภาพไม่ค่อยชัดเจนเนาะก็ประมาณนี้นะคะก็คือพอมันเริ่มแข็งเซ็ตตัวค่ะโยก็แบบเอาส้อมจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่า เนื้อไอศครีมของเราจะเป็นยังไงนะคะ โอเคจ้ะเท่านี้ก่อนเนาะ มันมืดอะมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ไปดูกันอีกทีตอนเช้าเลยเนาะ บาย
ตัวนี้
โอ้ไอติมมะม่วงน่ากินจัง นี่ก็คือหน้าตาของไอศครีมมะม่วงของโยจังนะคะ เนี่ยออกจากช่อง freezer เลย <laughs> freezer ช่อง freeze เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆยังไง คล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งอะ่ะ ด้วยความที่เราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นมันก็อาจจะแบบเนื้อไม่เนียนมากเนาะ ก็จะคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวโยจังมาลองขูดๆดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขูดมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็คล้ายๆอยู่ คล้ายๆไอติมมะม่วงอยู่ <laughs> มั้ง ก็ครั้งแรกที่ทำไอติมมะม่วงของโยจังก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เชิงว่าประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่เชิงว่าล้มเหลวเท่าไหร่ ก็แบบก็พอกินได้นะแต่อาจจะแบบเนื้อไม่เนียนมาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่น โอเค ไปกิน <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้โยจังในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้โยจังก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปกินไอติมดีกว่า ฝีมือเราเอง อร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย